มาดูลักษณะโจทย์คำถามนะครับ ที่เราจะต้องบวกตัวเลขเนี่ยรวมๆกันหลายๆตัวดูนะครับ ว่าเราจะมีวิธีคิดอย่างไรนะครับ โจทย์เขาบอกว่าคุณปู่เก็บเงินวันแรกสองบาท วันที่สอง สี่บาท วันที่สาม หกบาท วันที่สี่ แปดบาท อยากทราบว่าเมื่อคุณปู่เก็บเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยวัน คุณปู่จะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับ คุณปู่จะมีเงินเก็บเท่าไหร่ ก็คุณครูเริ่มต้นจากการ เอาตัวเลข ที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ วันแรกสองบาท วันที่สอง สี่บาท วันที่สาม หกบาท วันที่สี่ แปดบาท แล้วก็เอ๊ะวันแรกนะครับ วันที่หนึ่งเห็นไหมครับ คุณครูใส่สีแดงไว้นะครับ วันที่หนึ่ง สองบาทนะครับ ก็คือวันแรกนะครับ วันที่สอง สี่บาท วันที่สาม หกบาท วันที่สี่ แปดบาทนะครับ แล้วก็โจทย์บอกว่าจะเก็บแบบเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยวันนะครับ จนครบหนึ่งร้อยวัน และนำเงินเนี่ยมารวมกันซิจะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับ เราก็จะต้องหาให้ได้ก่อนนะครับว่า เอ๊ะ ไอ้วันที่หนึ่งร้อยเนี่ยคือ เก็บเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับ ดูนะครับ วันที่หนึ่งเก็บสองบาทนะครับ วันที่สองเก็บสี่บาท วันที่สามเก็บหกบาท ตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นลักษณะของแม่สูตรคูณแม่สองเลยนะครับ อย่างชัดเจนลองดูนะครับ อันนี้ก็คือสองคูณหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสองคูณสอง อันนี้ก็คือสองคูณสาม เห็นไหมครับ สองคูณหนึ่งได้สองนะครับ สองคูณสองได้สี่ สองคูณสามได้หก สองคูณสี่ได้แปดนะครับ คือวันที่หนึ่งก็คือเอาสองไปคูณ วันที่สองคือเอาสองไปคูณ วันที่สามก็คือเอาสองไปคูณ วันที่สี่ก็คือเอาสองไปคูณ จะได้จำนวนเงินในวันนั้น เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งร้อยเราก็เอาสองไปคูณเช่นกันนะครับ ก็จะได้จำนวนเงินคือ สองร้อยบาทนะครับ อ่า เราได้จำนวนเงินมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะเก็บเงิน สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยจนถึงวันที่หนึ่งร้อยเนี่ยเก็บสองร้อยบาทนะครับ แล้วคราวนี้เอ๊ะเราจะคิดยังไงล่ะ แล้ว ตัวเลขมันเยอะเหลือเกินดูมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราจะรวมรวมกันตั้งเลขตั้งหนึ่งร้อยตัวถูกไหมครับ วันวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่จนถึงวันที่หนึ่งร้อยเนี่ยคือมันมีเลขทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวมารวมกัน ลักษณะเลขคือเป็นสูตรคูณแม่สองแบบเนี้ย คุณครูก็จะให้มองแบบนี้ครับ เราก็จะทำการดูดูตัวเลขดูว่าเฮ้ยแต่ตัวเลขเนี่ยมันเป็นชุดๆของมันนะครับอ่ะคุณครูเขียนตรงนี้เพิ่มให้ตัวหนึ่งสองร้อยเนี่ยถ้าวันที่เก้าสิบเก้าคือเท่าไหร่ครับวันที่เก้าสิบเก้า มันก็จะเป็น สองคูณเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับวันที่เก้าสิบเก้าคิดว่าจะ เก็บเท่าไหร่ครับวันที่เก้าสิบเก้า ก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับก็คือลดลงไปจากนี้นั่นเอง นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ อ่า อันนี้เราเพิ่มมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองมาจับคู่ดูนะครับว่าชุดตัวเลขของเราเนี่ยเมื่อทำการจับคู่กันนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณครูจะนำตัวเลขแรกนะครับ ตัวเลขแรกนะครับ อ่า โยงมาจับคู่กับตัวเลขท้ายนะครับ โยงมาจับคู่ตัวเลขท้าย และนำมารวมกันนะครับ สองร้อยบวกสอง สองร้อยบวกสองนะครับ ก็จะได้ สองร้อยสองนะครับ อ่า ได้ สองร้อยสองนะครับ และเพื่อเป็นการรีเช็คนะครับ เราลองดูนะครับ ถ้าคุณครูนำลำดับถัดไปนะครับ ลำดับถัดไปตัวนี้นะครับ มาจับคู่กับลำดับถัดไปของตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ บวกกับสี่นะครับ ก็จะได้ สองร้อยสอง เช่นกันนะครับ ได้ สองร้อยสอง เช่นกัน เพราะฉะนั้นต่อให้คุณครูนำหกนะครับ แล้วก็บวกกับลำดับถัดไปที่ค่อยๆเข้ามาแบบนี้ชนกันเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้ สองร้อยสอง เนี่ยทุกคู่เลยนะครับ ได้ สองร้อยสอง ทุกคู่เลย <coughs> ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นการบวกเลขเรียงกันนะครับ แบบที่ลำดับเลขแต่ละตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นในลักษณะเท่ากันนะครับ เลขเรียงกันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้นะครับ แบบนั้นก็คือเลขเรียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับ เอ๊ะ เลขเรียงกันแบบนี้จับคู่กันปุ๊บ หรือจับตัวเลขต่างๆเนี่ยมาแต่งงานกันจับคู่กันจับคู่กัน ผลบวกบวกกันจะเท่ากันหมดเลย เพราะมันจะเกิดเลข สองร้อยสอง นะครับ จะเกิดเลข สองร้อยสอง เนี่ย ทั้งหมดกี่คู่ครับ ทั้งหมดกี่คู่ครับ มี หนึ่งร้อย ตัวจับคู่กันได้กี่คู่ครับ ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งร้อย นั่นเอง ถูกไหมครับ เหมือนเอาง่ายๆคิดง่ายๆเหมือนคน หนึ่งร้อย คนแต่งงานกัน คน หนึ่งร้อย คนแต่งงานกัน อ่ะ สมมติคน สิบ คนฮะ คน สิบ คนแต่งงานกัน ประกบคู่กันคือได้ ห้า คู่ คน หนึ่งร้อย คนแต่งงานกันก็จะได้ ห้าสิบ คู่นั่นเองนะครับ ได้ ห้าสิบ คู่ ได้ ห้าสิบ คู่นั่นเองนะครับ ไม่งงนะครับ เลขมี หนึ่งร้อย ตัวนะครับ เลข หนึ่งร้อย ตัว ตัวที่ หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นเลข สองร้อย นะครับ จับคู่กันได้ ห้าสิบ คู่ คือครึ่งหนึ่งของ หนึ่งร้อย นะครับ เสร็จปุ๊บจับคู่กันได้ ห้าสิบ คู่ คู่หนึ่งที่จับเมื่อกี้ที่เราบวกกัน คู่หนึ่งที่จับเราได้ สองร้อยสอง เพราะฉะนั้นจะมีเลข สองร้อยสอง เนี่ยบวกกันทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง ก็คือ สองร้อยสอง มี ห้าสิบ คู่ เราก็นำ สองร้อยสอง เนี่ยคูณ ห้าสิบ ได้เลยนะครับ นำ สองร้อยสอง คูณ ห้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งร้อย นั่นเอง ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นั่นเอง ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท โอเค โอ้โห ไม่น่าเชื่อคุณครูเก็บเงินวันละวันละเล็กวันละน้อย ได้เป็นหมื่นเลยนะครับ ก็คือเรานำตัวเลขนะครับ สองร้อยสอง ก็คือคู่หนึ่งที่เราผลบวกที่เราจับนะครับ มันมีทั้งหมด ห้าสิบ คู่นะครับ เพราะมีตั้ง หนึ่งร้อย วัน มีทั้งหมด ห้าสิบ คู่นะครับ ก็ผลบวกก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่ง เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย อ่ะ โอเคนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ถามว่าคุณปู่จะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับ คุณปู่จะมีเงินเก็บนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการบวกเลขเรียงกันนะครับถ้ามีความสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบถามในจุดที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับการบวกเลขเรียงกันจริงๆมันมีหลายวิธีนะครับคุณครูเข้าใจว่าบางคนอาจจะใช้สูตรหรือว่าใช้วิธีที่แตกต่างกันไปก็ เราไม่เราไม่ซีเรียสนะครับเรื่องวิธีก็สามารถที่จะเปิดกว้างให้เราสามารถใช้วิธีที่แตกต่างกันได้นะครับและในโอกาสหน้าคุณครูก็จะหาวิธีหรือว่าการบวกเลขเรียงกันในลักษณะใหม่ๆเนี่ย มาลงไว้ที่หน้าเพจเช่นเดิมนะครับ